สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
นิกกี้ยอมรับจีบก้อย แต่ใบเฟิร์นแปลกไป มีข่าวคราวกับสาวๆตลอดเลยล่ะค่ะสำหรับนิกกี้ ณฉัตรไม่ว่าจะเป็นกระแส return กับแฟนเก่าหรือข่าวกุ๊กกิ๊กกับเพื่อนสนิทใบเฟิร์น และข่าวล่าสุดอย่างการตามจีบนางเอกสาวก้อยรัชพร ซึ่งล่าสุดนิกกี้ก็ได้ออกมาเคลียร์ในรายการผู้หญิงอยากเล่า ถึงความสัมพันธ์กับสาวๆแล้ว โดยพิธีกรได้ถามว่า มีข่าวกับคนนู้นคนนี้ตกลงใช่สักคนไหมที่มีข่าวที่ผ่านมา เนี่ยมีข่าวว่าอยากจะ return กับรักเก่า ซึ่งหนุ่มนิกกี้ก็ได้ตอบว่ากับคนเก่าเป็นเพื่อนกันไปแล้วครับ แล้วกับใบเฟิร์นผมขอพูดออกสื่อเลยนี่เป็นสื่อแรกเลยนะครับ เฟิร์นพัสกรน่ะไม่รู้เขาเป็นอะไรตอนนี้เขาบล็อกอินสตาแกรมผมนั่นเองค่ะ และยังได้บอกอีกว่าถ้ามีโอกาสเจอถามพี่เขาให้หน่อยได้ไหม